อ้าว สวัสดีครับพี่น้อง ที่มาสัมภาษณ์แม่สะก่อนนี่ เป็นได้เริ่มมาอยู่กับลูกชายกลางกับลูกเผลอ
มีได้ไปที่เลิกก็สำบายอยู่
สำบาย
เออสำบาย
เออ ยามกินได้กินบ่ยามกิน
ยามกินก็ได้กินยาม <laughs> เรือก็ได้หมดเขาเอเดอเรียบร้อยหมดได้
เออเรียบร้อยหมด
เออ
ยังขึ้นฮอดบ้านเป่าอยู่บ่
ว่าได้ผู้อยู่นำจะขึ้นฮอดแล้ว
<laughs>
อันนี้น่ะมีได้ผู้อยู่แล้วจักเราอยู่นำเพอ
เออ
ออกข้างอันนี้ละ
เออ ขึ้นฮอดขึ้นฮอดอยู่บ่
ขึ้นฮอดอยู่แล้วขึ้นฮอดบ้านเถอะ
อืม
หูหมู่เพื่อนพุงก็ได้คุยกันอยู่
มาอยู่มุกนี่มันมีได้ไกลนี่ ก็ยังขึ้นฮอดอยู่ติแล้วจะอยู่บ้านเป่าตลอดเลยบ่
โอ้ยกรุงเทพมาคือมีฮอดเลยนะ
เออ
มีไปอีกอ่ะ
กรุงเทพมีไปเลย
มีไป บ่มาล่มนะ
คันลูกสาวกับลูกชายขึ้นฮอดก็คือมายามอยู่มุก
ไม่อยากอยู่มุกกันย่าอยู่มันเป่าแล้วมีผู้อยู่น้ำกันเอาฟัง
ลาบแล้วบ่
ไม่มีผู้อยู่มันก็รับแล้วเนี่ย
อืม
มีผู้อยู่น้ำจะให้มันก็เลยอยู่
อืม
ไปอยู่บ้านเจ้าเนี่ย
สรุปแล้ว สรุปแล้วบ้านเป่าก็มีได้ผู้อยู่แล้วลูกชายก็สิบวชแล้ว เหลือแต่ม่วงมุกเท่านั้นละเออ มีต้องไปคิดผิดแล้วดอกแม่เอ้ย
เออเขามามุกผู้เดียว
เออ
ผู้เยอะนะก็เขาก็ไม่ได้อยู่บ้าน
อืมอืม
พ่อแม่เขาลูกเขาก็ไปอยู่น้ำพ่อเสีย
อืม
ทำงานอยู่กรุงเทพมันน่ะ
10 มกรา 2569ก็88แล้ว กันสิเอา90ก็เหลืออีก2 ปีกว่า
<laughs>
เออ
ก็เลยแล้วนั่นเถอะ
ตายอยู่นี่แล้วตาย
แต่ว่า
อยู่เมืองมุก
ฟัง
เวลาตายยังเอามือ
เห็นว่าตายเมื่ออยู่บ้านเฮาเด้อ
อืมอืม
เป็นตาตายอยู่บ้านเฮา
อืม
กันอยู่
อืม
ผมภาษาพ่อแม่กัน เอ่ยน้องกัน
อืม <laughs>
เมียอยู่แท้
เออสิไปขุด
มุกดาหารนะ
กระดูกฝังคือเดียวนั่นละกับพ่อกับแม่นั่นละ
ไว้ ก็ฟังเธอแล้ว
อืม มีเอาคือบ่มีเขาคืออีพอบ่
เพิดช่างรถนี้
เฮ้อ
เพราะตัวนั้นมันอยู่ที่แล้วเดี๋ยวมันอยู่เดียวทัก
ไม่อันถมขี้ดินก็ได้อันอยู่ธาตุก็ได้
เดี๋ยวมันอยู่ธาตุทัน
อืม ธาตุไอ้มีเสื้อบ่ของตัวนะเสื้อมีเสื้อ
อันว่ามีเชื่ออย่าพังรถ
อืมฝังทั้งหมดเนาะ
เอามาห่วมเพราะตัวเมียเอาไม่เอา
มีเอาเนาะอืมอืม เอ็ดไม่ก็มีเอาบ่ เอ็ดธาตุไม่
เอ็ดไม่ก็เห็น ลูกพร้อมเดี๋ยวเพื่อกับว่าเฮ้ยเธอเอ็ดก็เอ็ดไป
อืม
เป็นผู้เดียวผู้นั้นเงินเดียวเอ็ด
อืมอืม เอา โอ้ สั่งไว้ล่วงหน้าแท้ จักสิตายมื้อเลอแล้ว เอา
ตายมื้อเลอกัน
เออ
มื้อมันมื้อเลอก็คือ เออ นั้นกันคือ
อายุยืนอยู่ดอกแม่เอ้ย อายุยืนอยู่ดอก เออ ตัวก็อยู่นี่ละ เออ อีปะมีฮอดเดือนตัวก็ได้เหลนแล้วนี่ เหลนท่าเอาะอยู่ ตัวก็ไปเลี้ยงเหลน เอา
หลานเหลนเหรอ
เออ เท่านั้นละ เท่านั้นละ เออ